อ้าวใครโทรมาอีกล่ะเออว่าไงโอ้เดือนนี้มันตึงจริงๆยืมก่อนได้ไหม ยืมตังค์ เดี๋ยวมีแล้วจะคืนให้ เท่าไหร่ล่ะ สองหมื่นพรุ่งนี้นะ โอเคพรุ่งนี้ค่อยโทรมาแล้วกันนะ สองหมื่นนะโอเคสองหมื่นหมื่นก็ไม่ยอมให้บอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตลอดยังไง มันยังไง พรุ่งนี้ ขาหนุนขานี่ก็มานี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วมันยังไง พรุ่งนี้ค่าหวยนี่หว่าเดี๋ยวนะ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 ไปเอาเงินที่ไหนมาวะเนี่ย ไปเอาที่ไหนมาล่ะตายแล้ว ห้าหมื่นเนี่ยทำไงดี เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรไปทวงหนี้มันดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โทรไปทวงหนี้มันดีกว่า ยังไงยังไงยังไง เดี๋ยวโทรไปทวงหนี้โทรไปทวงหนี้ วันนั้นยืมเราไปแล้วเท่าไหร่วะน่ะ วันนั้นสองหมื่น สี่หมื่นโอเคพอดีขาดขาดห้าหมื่นเอ้ยขาดอีกหมื่นหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยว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 โทรไปก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลเออว่าไง เธอ เงินน่ะ แล้วเงินฉันน่ะ เออฉันจะคุยกับเธอว่าเงินฉันน่ะที่เธอยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนจะมาทวงเงินอะไรฉัน เงินอะไรอะไรเงินอะไรก็ที่เธอยืมไปไง เธอลืมไปแล้วเหรอ สองหมื่นไงก็ยืมเขาก่อนมือสองหมื่นแล้วก็วันหลังอีกสองหมื่นไงก็เป็นสี่หมื่นไงเมื่อไหร่จะคืนอ่ะเนี่ยค่าหวยก็มาแล้วนะ เมื่อไหร่จะคืน เอาเอาแล้วจะไม่ได้ให้เหรอฉันให้ไปแล้วสี่หมื่นไงก็ครั้งแรกก็สองหมื่นไง ก็ครั้งที่สองอีกสองหมื่นไงก็เธอยืมฉันสองหมื่น ทั้งหมดเป็นสี่หมื่นไงไม่ได้ให้ไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ ยืมไปแล้วไม่ใช่เหรอจะมาทวงอะไรฉันเธอไม่ได้ให้ฉันนะ ตังอะไรมาทวงตังอะไรวันนั้นไม่ได้ให้มาทวงตังอะไร เอาเหรอฉันไม่ได้ให้เหรอ เออว่ะ